3 ตัวเน้นๆ เด่นเลขนี้ให้ปังให้รวย 17 มกราคม 68
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการบ้านวิชาความรวยนะคะ มาเร็วบ้างมาช้าบ้างสลับกันไปนะคะ ทุกคนติวกันไปเรื่อยๆ เหนื่อยเราก็พักนะคะ มาค่ะเข้าห้องเรียนกันต่อ สมุดมาปากกาพร้อมนะคะ มาก่อนนั่งหน้ามาทีหลัง สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะคะ บางคนนี่ก็กาข้อสอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บางคนก็ยังยืนงงในดงเลขอยู่ตอนนี้นะคะ จักสิเอาตัวใดโตนั่นกามากโตนี่กามาก เบิ่งคักๆสวยทุกตัวค่ะครูหนูหว่านแหทุกงวดเลยค่ะ โอ้ตายแล้วนะคะ ปี 68 นี้เราต้องเฮงเราต้องปังไปด้วยกันนะคะ แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ และมาดูกันที่การบ้านชุดนี้ดีกว่า เริ่มกันจากชุดตัวเลขใบนี้นะคะ ฉายาแอสตังนั่นเองค่ะ ให้มา 17 มกราคมนะคะ 3 ตัวหางเดียวเน้นๆเลย นั่นก็คือเลข 597 นั่นเองนะคะ 2 ตัวตัดเล่นก็จะมีเลข 97 95 และ 75 นั่นเองนะคะ และสำหรับชุด 2 ตัวลงล่างแอสตังให้เน้นที่เลข 1 ค่ะ จะมี 16 19 และ 71 นะคะ ทุกคนมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอสตังจะเข้า 3 ตัวหรือว่า 2 ตัวลงล่างอีกไหมนะคะ ซึ่ง 3 ตัว 597 ของแอสตังนี้ ก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขใบนี้ฉายาของเขาแอดอาโนนั่นเองนะคะ ให้ 3 ตัว 759 มาเช่นเดียวกันตรงกันเลยกับแอสตัง 597 นะคะแอดอาโนให้ 759 2 ตัวเน้นๆที่ 59 นั่นเอง และ 2 ตัวชุดรองของแอดอาโนให้มาก็จะมีเลข 53 56 57 แล้วก็มีเลข 50 ด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับงวดนี้เด่นที่เลข 5 นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของแอดอาโนมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของเขาจะมาไหมนะคะ และมาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างนะคะ ให้มา 17 มกราคมนะคะ เขาพิมพ์วันที่ผิดค่ะ 3 ตัวหางเดียวเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเลข 326 ซึ่งแอดมินตัดตัวเลขให้นะคะ จะมีเลข 32 26 และเลข 36 นั่นเองนะคะ 3 ตัวเน้นๆ 326 มาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ 17 มกราคม ว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินเรามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ ไปกันต่อกันเลยค่ะกับชุดตัวเลขใบนี้นะคะ ฉายาแอสสินโคราชนั่นเองนะคะ ให้มาสำหรับงวดนี้ 17 มกราคม บินเที่ยวไทยวิ่งที่เลข 8 นั่นเองนะคะ 3 ตัวจะมี 685 587 แล้วก็ตัวเน้นของเขานะคะ น่าจะเป็น 687 ค่ะทุกคนตัวสีแดงนะคะ 2 ตัวให้เน้นๆที่เลข 5 8 6 แล้วก็เลข 87 นั่นเองนะคะสำหรับชุดตัวเลขของแอดสินโคราชมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของเขาจะมาไหมในงวดนี้เด่นที่เลข 8 เช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็ถือว่าเลข 8 เป็นเลขเด่นที่ตรงกันเลยกับเลขของแอดนางวดนี้แอดนาให้เด่นที่เลข 7 กับเลข 8 ก็ถือว่ามีเลข 8 ที่มาชนกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดสินโคราชเช่นเดียวกันมาลุ้นไปด้วยกันเลยว่าเลขของแอดสินจะมาไหมนะคะและมาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างฉายาเจ๊เขียวนั่นเองนะคะเจ๊เขียวให้มางวดนี้ 17 มกราคมนะคะ3ตัวหางเดียวเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลข 2 4 5 ตัดเล่น 2 ตัวก็จะมีเลข 2 4 2 5 และเลข 4 5 นั่นเองนะคะสำหรับชุดตัวเลขของเจ๊เขียวเด่นที่เลข 2 กับเลข 5 ค่ะมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของเจ๊เขียวจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะและทีนี้เรามาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างนะคะฉายาแอดดุยพรันนั่นเองค่ะแอดดุยพรันให้มางวดนี้ 17 มกราคมนะคะ2ตัวจะมีเลข 87 97 37 และเลข 39 นะคะมีเลขเบิ้ลมาด้วยนั่นก็คือเลข 11 11 ก็ถือว่าตรงกันเลยนะคะทุกคนกับเลขวันเด็กนั่นเองนะคะแน่นอนนะคะเลขแอดดุยพรันถือว่ามี 87 นี้มาตรงกันเลยนะคะกับเลขของเฮียนัน2ตัวลงล่างเฮียนันก็ให้ 8778 ตัวเดียวเช่นเดียวกันตรงกันเลยกับเลขของแอดดุยพรันค่ะและสำหรับ 97 ของแอดดุยพรันนี้ก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดสตังแอดสตังก็ให้เน้นๆที่ 9779 เช่นเดียวกันตรงกันเลยกับเลขของแอดดุยพรันนะคะแถม 87 ของแอดดุยพรันนี้ก็ยังตรงกันอีกกับชุดตัวเลขของแอดสินโคราชแอดสินให้มาก็มี 87 เช่นเดียวกันนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ไม่ทราบฉายานะทุกคนให้มา 17 มกราคมนะคะ3ตัว 078 กับ 478 2 ตัวให้เน้นๆที่เลข 78 ค่ะส่วน 2 ตัวชุดรองก็จะมี 07 08 47 และ 48 แน่นอน 78 นะคะเป็นเลขเด่นเลขชนกันนะคะ 78 นี้ตรงกันเลยกับเลขของเฮียนัน2ตัวลงล่างให้ 87 มาค่ะและ 87 ก็ตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดสินโคราชนะคะและสำหรับเลข 78 นี้ก็ยังตรงกันอีกกับชุดตัวเลขของแอดดุยพรันเช่นเดียวกันนะคะทุกคนสำหรับ 8778 ถือว่าเด่นตรงกันหลายใบแล้วนะคะมาลุ้นกันค่ะว่าจะมาไหมนะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้นะคะทุกคนให้มา 17 มกราคมนะคะจะมีเลข 60 62 22 และเลข 23 นั่นเองนะคะสำหรับ 3 ตัวให้มา 2 หางด้วยกันนั่นก็คือเลข 026 กับ 626 นะคะทุกคน 026 และ 626 จะมาไหมสำหรับวันนี้เราก็มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะซึ่งก็ถือว่ามีเลข 62 นะคะมาตรงกันเลยกับเลขของแอดแขกใบนี้ใบแดงก็มี 26 เช่นเดียวกันนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะฉายาของเขาแอดโจนั่นเองนะคะแอดโจให้มาสำหรับงวดนี้ 17 มกราคมนะคะ3ตัวจะมีเลข 073 074 075 ค่ะสำหรับ 2 ตัวให้มาจะมีเลข 19 49 และเลข 59 นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ถือว่าชุดตัวเลขของแอดโจมี 19 นี้ที่มาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของอาจารย์นอตตี้ค่ะ อาจารย์นอตตี้ให้มาก็มีเลข 91 เช่นเดียวกัน ตรงกันเลยกับเลข 19 ของแอดโจงวดนี้นะคะ ทุกคนมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของแอดโจจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะ แถมยังมีชุดตัวเลข 59 ที่มาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดอาโนอาโนก็ให้เน้นๆ59 มานะคะ และหลังจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้ค่ะฉายาของเขาแอดแพนแพนพารวยค่ะ ให้มา 2 ตัวจะมีเลข 28 68 08 นะคะ 3 ตัวให้เน้นๆหางเดียวนั่นก็คือเลข 628 ตัวรอง 3 ตัวก็คือ 608 นั่นเองนะคะ สรุป 3 ตัวแอดแพนแพนพารวยเขาให้เน้นที่เลข 628 ส่วน 2 ตัวบนฟ้านะคะ เป็นสูตร 2 ตัวบนฟ้าค่ะ 2 ตัวบนฟ้าให้เน้นๆที่เลข 28 เช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของแอดแพนแพนพารวยจะมาไหมในงวดนี้นะคะ ซึ่งเลข 8 ก็ถือว่าตรงกันเลยกับเลขเด่นของแอดนางวดนี้ค่ะ และสำหรับข้อมูลใบนี้ฉายาของเขาแอดนกอีทนั่นเองนะคะ เจอมาทีนึงก็เลยนำมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ให้มางวดนี้ 17 มกราคม 2 หางจะมีเลข 82 กับเลข 84 นะคะทุกคน 82 กับ 84 แน่นอนถือว่ามีเลข 82 นี้มาตรงกันเลยกับชุดเน้นของแอดเพนแพนพารวยแอดเพนแพนพารวยก็ให้เน้น 2 ตัวบนฟ้ามาที่เลข 2882 นั่นเองก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขใบนี้นะคะมาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะ มาต่อเนื่องกันที่ใบนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขธูปของอาจารย์นอตตี้นะคะทุกคนเป็นเลขธูปปู่งานบวงสรวงนั่นเองแอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เลขธูปของอาจารย์นอตตี้นั่นก็คือเลข 931 ค่ะทุกคนตัดเล่น 2 ตัวก็จะมีเลข 93 91 และเลข 31 นะคะทุกคน 93 91 และเลข 31 นั่นเองสำหรับเลขธูปปู่งานบวงสรวงของอาจารย์นอตตี้นั่นเองมาลุ้นกันว่าเลขธูปจะเข้าไหมนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆรวยๆ ปังๆ สอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะ พรุ่งนี้หากว่ามีชุดตัวเลขเราจะเจอกันอีกค่ะ ตอนแรกแอดมินคิดว่าจะได้หยุดวันนี้นึกว่าไม่มีชุดตัวเลขนะคะ มีชุดตัวเลขก็เลยนำมาแบ่งปัน หากว่าพรุ่งนี้ไม่ค่อยมีชุดตัวเลขก็หยุดพักการติวกันก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขูสุขอน อย่าเจ็บ อย่าจนสวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมาน สุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ